ครับเมื่อกี้ผมได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนรูปแบบร้านค้า การเปลี่ยนภาพด้านบนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเปลี่ยนแบนเนอร์นะครับ เป็นแบนเนอร์ก็คือจะเป็นเมนูตรงนี้ครับ แล้วแบนเนอร์มันอยู่ตรงไหน จะอยู่ซ้ายมือเนี่ยครับผม ก็ กลับมาดูหน้าช็อปของเราก่อนนะครับ ณ ตอนนี้คือเรายัง ไม่มีแบนเนอร์นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่แบนเนอร์ นะครับ ไม่มีนะครับ ผมจะใส่แบนเนอร์ให้อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ โดยที่เพื่อนๆสามารถเข้าไปปรับ โครงสร้างก่อนนะครับผม เห็นไหมฮะแบนเนอร์จะอยู่ข้างบนสุดนะครับ ลองมาก็คือบัญชีธนาคาร ต่อไปก็คือจะมาใส่แบนเนอร์กันนะครับผมก็เข้าที่เมนู แก้ไขแบนเนอร์นะครับ คลิกเข้าไป นี่ครับแล้วก็คลิกอีกทีครับ จากนั้นก็กดอัปโหลดเพื่อเลือกรูปภาพที่เราต้องการนะครับผม แล้วก็ใส่ชื่อแบนเนอร์ลงไปนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็ กดบันทึกข้อมูลได้เลยครับ หลังจากนั้นลองกลับไปดูที่หน้าเว็บไซต์ของเราเองนะครับผม F5 ทีหนึ่งนะครับ มาแล้วครับแบนเนอร์ที่ผมใส่ลงไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ลองใส่อีกอันหนึ่งนะครับ ผมลืมบอกเรื่องของขนาดไปนะครับ ก็คือ แบนเนอร์เนี่ยกำหนดอยู่ที่220 x 84 พิกเซลนะครับ จะเป็นกว้างคูณยาวนะครับผม ก็สังเกตได้ว่ารูปที่ผมทำเอาไว้ก็จะเป็น220 x 84 นะครับ เห็นไหมครับ เลือกไปนะครับ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ชื่อแบนเนอร์นะครับ ลองดูนะครับ ระบบก็จะเตือนนะครับ ใส่ทุกครั้งนะครับ นะครับ เราบันทึกข้อมูลนะครับ F5 ครับผม เห็นไหมครับแบนเนอร์ที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้ก็จะปรากฏขึ้นมา เท่านี้ครับเพื่อนๆก็สามารถประยุกต์ออกแบบดีไซน์ให้ ร้านค้าของเพื่อนๆมีสไตล์เป็นของตัวเองได้เลยนะครับ ไงวันนี้ขอขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ